พี่โอปล่อยเพลงแรกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ คือ feedback ก็ดีเรื่อยๆนะครับผมหมายถึงว่ายอดวิวเนี่ยก็ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยอดสตรีมมิ่งเนี่ยก็มีเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็เป็นที่พอใจมากๆเลยครับใช่
อย่างนี้แบบเรามี challenge ในการทำ TikTok อะไรพวกนี้ไหมคะพี่โอ
จริงๆมีอยู่แล้วมีตั้งแต่เริ่มเลยครับมีตั้งแต่เริ่มเปิดมาเริ่มโปรโมทก็คือเริ่มแบบปล่อยแบบ challenge เต้นเลย จากที่ไม่เคยเห็นโอบเต้นเนี่ยจะได้เห็นโอบเต้นโอบเต้นไปแล้วด้วยใช่
อ่า
ไม่ต้องให้โอบเต้นตรงนี้นะ โอบอายนะ
วันนี้ก็มีการไปเรียนเพิ่มอะไร
ไม่ต้องเรียนครับ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นท่าเต้นง่ายๆที่ทุกคนสามารถเต้นตามได้ คือโอบอยากจะบอกว่าถ้าโอบเต้นได้ คนบนโลกนี้จะเต้นได้
เรียกว่า challenge นี้คนก็เต้นตามกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใช่ คนเต้นตามกันตั้งเยอะ อย่าใช้คำว่าเต้นตามเยอะ เราบังคับคนอื่นให้เขาเต้นกันเยอะครับ
ล่าสุดไปเต้นกับพีพีเป็นไงคะ
ใช่ ก็จริงๆจะบอกว่าพี่พีเนี่ยจำท่าเก่งมาก เพราะเดี๋ยวนี้พี่พีมาสาย dance แล้ว ใช่ครับ เห็นไหมว่าเพลงพีแต่ละเพลงเนี่ยก็คือเต้นหมดเลย แต่จะมีน้องชายอีกหนึ่งคนครับผม ที่จังหวะไม่ค่อยเข้ากับคนอื่นเขานั่นก็คือบิวกิ้นนั่นเอง แต่ว่าเขามีจังหวะในใจของเขาเราโอเคแล้ว ใช่
ก่อนก่อนเต้นเรามีการซ้อมก่อนไหมคะ
มีมีการซ้อมของพี่มีการซ้อมกิ้นบอกว่าไม่เป็นไร ผมชอบ real ๆสดๆเลยแบบนี้ผมชอบ ใช่
แต่ว่าออกพอปล่อยออกมาก็คือแฟนคลับก็ชอบมากเลยสำหรับคลิปนั้น
ค่ะ
ใช่ก็คือเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะที่หลายๆคนเนี่ยรอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เราก็แบบว่าปล่อยออกมาแล้วให้ทุกคนได้เห็นแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังจะไม่หยุดทำนะก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะพี่โอบคะเดี๋ยวขอถามหน่อยว่าจุดเริ่มต้นของการที่เราเลือกมาทำเพลงเนี่ยมาจากอะไรอะคะ
จริงๆแล้วมันเป็นความชอบแหละครับคือมันความตั้งใจว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนถึงวันเนี้ยเราแบบว่าเราคิดวิเคราะห์แล้วก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วเราก็ว่าแบบมีความตั้งใจว่าเราอยากจะปล่อยแล้วเราก็อยากจะสื่อสารเอ่อ message ต่างๆจากเพลงเนี่ยไปให้คนฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วที่
ปล่อยแล้ว
แล้วแล้วแล้วทีนี้แบบเรามีหวั่นเรื่องกระแสไหมคะว่าแบบเป็นเพลงแรกที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยห่วงเรื่องนี้ไหม
ไม่ได้ห่วงครับเพราะว่าเรารู้สึกอยู่แล้วว่าตอนนี้อัลกอริทึมของการ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็ตามคือตอนนี้มันยากอยู่เราเข้าใจแต่ว่าวันนี้เราทำในสิ่งที่เราชอบเราก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
แต่พอปล่อยมากระแสก็เปรี้ยง แล้วเพลงต่อไปนี้จะมี plan จะทำต่อไหมคะ
มีครับมีทำอยู่เรื่อยๆครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าโอบหยุดทำไปก็คือตังค์โอบหมดนะฮะ ครับ
แล้วทีนี้พอมาทำเพลงปุ๊บจะหันมาเป็นศิลปินเต็มตัวเลยไหมคะพี่โอ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ทิ้งการเป็นนักแสดงหรอกคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำสองอย่างให้มันไปควบคู่พร้อมกันไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็แบ่งเวลาเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวนี้ชอบ part ศิลปินหรือว่านักแสดงมากกว่ากันคะ
จริงๆหมายถึงว่ามันอินเป็นช่วงๆมากกว่าอย่างช่วงนี้ที่เรามีเวลาทำเพลงเนี่ยเราก็จะให้เวลากับเพลงเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราถ่ายละครเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในการทำเพลงก็คือแต่งเมโลดี้เองร้องไกด์เอง
ไม่ไม่ไม่ครับคือมีคนทำให้อะไรที่เราไม่ถนัดเราจ้างดีกว่าครับผม
เออ
ให้คนที่เขาเก่งๆทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เรามี request ไหมว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้
เรามี request ครับเรามีบอก input ไปว่าเราอยากเล่าเรื่องประมาณนี้อยากใช้คำประมาณนี้พี่เอาคำพวกนี้ใส่ลงไปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผม
อ่ะแล้วเพลงต่อไปล่ะคะ จะแบบออกเออจะเป็นแนวไหนสไตล์
เป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพลงก็ยังเป็นเพลงป๊อปอยู่ครับผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นแนวที่ถนัดแล้วก็แบบหมายถึงว่าเป็นเพลงแบบมีป๊อปกิน
ไหน
อาร์ แอนด์ บี เหมือนเดิมครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแบบ เรื่องเล่าประมาณไหน
ใกล้
กำลังขึ้นแล้ว
ใกล้พอหรือยังคะว่าตอน
อะไรนะครับ
ใกล้พอหรือยังคะว่าตอนไหน
ใกล้ ช่วงไหนเหรอโอบยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็ก็ก็พยายามทำให้มันได้แบบว่าอยากจะให้หลังจากเพลงนี้ประมาณสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมถึงจะปล่อยออกมาครับ
พี่โอบแล้วที่เราจะทำเพลงเนี่ยเรามีปรึกษารุ่นพี่ที่เป็นนักร้องอะไรอย่างงี้ด้วยไหมอะ
ปรึกษาหมดเลยครับคนที่วงการเพลงเนี่ยปรึกษาหมดเลยคือแทบจะไปช้อปปิ้งโปรดิวเซอร์กันมาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำมันได้ให้แบบเต็มที่ที่มากที่สุดแล้วก็มาดูว่าคนไหนที่เข้ากับเพลงเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้วเพลงนี้ปรึกษาพีพีกับบิวกิ้นบ้างไหมคะ
เพลงไหนครับ
เพลงเพลงที่สอง
เพลงที่สองอะครับเอาจริงๆคือเวลาจะกินข้าวกันโทรหากันยังไม่ค่อยจะมีเวลาคุยกันเลยนะครับ เขาคงไม่มีเวลามานั่งคือปกติเนี่ยเราจะเขาจะได้ฟังหลังจากที่อัด demo มาเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเรียกว่าพีพีบิวกิ้นงานแน่น
งานแน่นมากมากจริง
อืมพี่โอบก็งานแน่นเหมือนกัน
สาธุสาธุ
เออปังปัง
<laughs> ครับ
ค่ะ พี่โอบค่ะแล้วถ้าแบบงานแน่นอะไรอย่างนี้เรามีแบบเรื่องมูเตลูอะไรพวกนี้ไหมแบบขอพรเรื่องงานเรื่องอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีอยู่บ้างครับผมแต่ว่าโอ้ไม่ถึงขั้นแบบว่าแบบเดินสายอะไรขนาดนั้นแบบว่าคือโอก็รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะเราเชื่อครึ่งเชื่อครึ่งเลือกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันเราเอาอะไรที่แบบว่าสบายใจเราเก็บไว้อะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยเราก็อย่าไปคิดอะไรมันเยอะครับผมคือเราก็ต้องใช้ชีวิตเราอะเนาะ
เพลงเพลงแรกเนี่ยเปรี้ยงขนาดนี้เราแอบไปมูบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
เพลงแรกเปรี้ยงขนาดนี้เราแอบไปมูบ้างไหม
มีไปมูไปอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแค่สวดมนต์ขอพรเฉยๆว่าเออขอให้มันเป็นอย่างที่แบบว่าเราตั้งใจหวังไว้นะอะไรอย่างงี้ใช่ครับประมาณนี้
อืมค่ะ
เรียกว่าก็ไม่ได้ไปขอที่ไหน
ไม่ได้ขอที่ไหนนะจริงๆแล้วก็แบบว่า ไม่รู้ว่าก็ที่บ้านมีหิ้งอากงอยู่อะก็บอกว่าอากงช่วยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> อะไรประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากหน่อยค่ะ ใครจะ challenge เต้นสามารถเต้นในติ๊กเต้นได้อยู่
ก็ยังสามารถเต้นได้อยู่นะครับสำหรับ challenge เต้นของเอ่อต่อให้เธออยู่ไกลนะครับผมแล้วก็เต้นแล้วเนี่ยอย่าลืมติด แฮชแท็ก DanceFromMoonToMars มาให้โอบด้วยเดี๋ยวโอบจะเข้าไปกดไลค์
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โอบเดี๋ยวแนนขอบล็อกขอบคุณงาน